วัสดีนะครับ ผมมนนท์พรหมสุรินทร์นะครับหรือว่าช่างอินเดีย หรือว่าช่างเดียในนามช่างเย็บผ้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่อันนี้เราจะจัดส่งงานนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ส่งนะ งานยุโรปรอการขนส่งอีก สองสาม วันนะครับ แต่เราจะส่งวันนี้ สี่สิบ ตัวคือสีกากีนี้นะครับแต่นี้ อันนี้ไม้ละ สอง ตัวนะครับที่เรา ที่เราใส่ไว้นะครับ เรารู้จะดับตั้งแต่วันศุกร์แล้วเราก็เตรียม ส่งงานนัดส่งงานคือวันอาทิตย์นะครับ เราก็จะเตรียมตั้งแต่วันวันศุกร์วันเสาร์แล้วเพราะว่ามีคนมาแจ้งว่าไฟจะดับนะครับ เป็นวันไฟดับอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ไฟดับไม่ได้ทำงาน แต่เราก็ยังมีงานส่งนะเพราะว่าเราเตรียมตัวตั้งแต่ แต่วันเสาร์แล้วนะครับอันนี้เพราะว่ารู้และแจ้งกันแล้วนะครับ อันนี้ถ้าไม่รู้ไม่รู้จะว่ายังไงนะงานก็คงจะ ตามนัดไม่ทันนะครับ อันนี้ สี่สิบ ตัวนะครับสองนะครับเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบนะครับ อันนี้คือ สี่สิบ ตัวแล้วนะครับอันนี้ไม้ละสองนะครับ เป็นไม้ละสองตัวนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เรา จะนัดส่งมันแล้วแต่นะเพราะว่างานเราจะทยอยส่ง นะครับทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ งานเสร็จก็จะทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเสร็จประมาณจำนวน สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ตัวเราก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆนี่คืองานสไตล์ที่เราทำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะได้เจอกันใหม่นะ สวัสดีนะครับ